ครับ ไม่ธรรมดานะครับเพลงนี้มอบให้กับคนที่ไม่ธรรมดานี้ทุกคนนะครับ เฮ้ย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  โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ตายตายตายไม่ฮะ โอเคเรารับรู้กันนะครับตายตายตาย แป๊บนึงนะครับเงินมันหนักเอาเงินไปวางก่อน ฟังนะครับฟังนะครับโอ้ย เงินเยอะจริงเลยวันนี้เนี่ย ไปธนาคารจะโดนปล้นไหมเนี่ย ฮะ อะไรนะ เยอะ ก็เล่นใหญ่นิดนึงนะครับเพื่อความสุขของทุกคนลิทำได้ทุกอย่างนะครับ มาพูดถึงความสุขสนุกสนานแล้วแล้วก็นะครับ อยากจะทราบว่าเก้าอี้ที่เขาวางไว้ทุกคนนั้นทุกคนสามารถเอาตูดออกจากเก้าอี้ได้หรือเปล่า ฮะ เอาออกได้ใช่ไหมครับ เขาไม่ได้กำหนดไว้ใช่ไหมครับ โอเค นะครับเพราะว่าเพลงต่อไป มันเป็นเพลงสนุกสนานนะครับถ้าเกิดนิดเต้นอยู่บนเวทีคนเดียวมันอาจจะไม่มันก็ได้นะครับอ้าวข้างหลังและข้างหน้านะครับคุณสามารถเอาตูดขึ้นจากโต๊ะเก้าอี้ของคุณได้นะฮะ Good morning teacher stand up please Stand up please นะฮะ เราจะไปสนุกกันกับเพลงนี้คนที่นั่งอยู่ไม่รู้แล้วจะเสียใจเชิญครับจีบครับ